สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ วันนี้คนรูปหล่อพอเอียงเสียงลูกทุ่งดาวรุ่งผลเกิดอยู่ที่ วัดจำปา วัดจำปาเนี่ยเขาถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เล่าให้ผมฟังว่าเป็นวัดที่ เก่าแก่ที่สุดวัดหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ ก่อสร้างน่าจะปลายกรุงศรีอยุธยา นะครับ เรามาตามไปดูประวัติ ความเป็นมาของวัดจำปา นะครับ มี ผู้ใหญ่หลายท่านบันทึกเรื่องราวของวัดจำปาไว้ประมาณนี้นะครับ วัดจำปาเป็นวัดราช ตั้งอยู่ เลขที่ห้าสามห้าถนนหลักเมืองตำบลในเมืองจังหวัดสุรินทร์ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายมีเนื้อที่ประมาณห้าไร่หกสิบแปดตารางวา แล้วก็ ความเป็นมาแต่เดิมวัดจำปาชื่อว่าวัดใหญ่จำปา เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกันสร้างปลาย สมัยอยุธยา ตั้งอยู่ชายป่าบ้านกุกปะเตยกุกปะเตยภาษาเขมรบ้านผมนะครับ ก็มี พระภิกษุชาวเขมรชาวกัมพูชา ธุดงค์จาริกมาพัก ป่าข้าง โคกปะเตย เราก็ศรัทธา ท่านชำนาญในด้านอักขอมนะครับ แล้วก็ บำเพ็ญวัดปฏิบัติศาสนา จนพัฒนามีคนเล่าว่านะครับว่า วัดนี้นะครับเมื่อคราว เมื่อคราวสมัยกรุงตอนกรุงศรีอยุธยาตอนปลายพระเจ้าแผ่นดินได้ส่งแม่ทัพเสนาบดีติดตามช้าง สำคัญของพระองค์ ได้มาพักแรม ที่วัดนี้ห้าวัน ก่อนที่จะติดตามช้างสำคัญ กลับไปถวายพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็วัดนี้เนี่ยจะเป็นวัดที่เป็นสถานที่ ดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา แก่ข้าราชการทุกคน ให้มีความจงรักภักดีความซื่อสัตย์ต่อแผ่นดิน แต่เสียดายนะครับที่การนี้ได้ถูกยกเลิกไป เมื่อปีห้าสามพระบาทสมเด็จพระมงกุฎ เมื่อพศสองสี่ห้าสามพระบาท สมเด็จพระเจ้าพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกท่านพระราชทานธรรมาสน์พร้อมเหรียญรูปเหมือนรัชกาลที่ห้าหนึ่งเหรียญ
อ๋อคนรวยไปจอดรถเนาะ
นะครับ แล้วก็ มีผู้ใหญ่หลายท่านว่าเล่าให้ผมฟังว่าแม้กระทั่ง เสด็จพ่อรห้ายังเคยประทับเคยได้ดำเนินเสด็จพระดำเนินมาที่นี่ เพราะฉะนั้นแล้ว วัด จำปา ก็ถือว่าเป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งของสุรินทร์นะครับหลายท่านก็คง ยังไม่ทราบนะครับ วันนี้วัดจำปาอยู่ในเมือง สุรินทร์ ก็ถือว่า เป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่ง ที่ อยากจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังได้ชม เป็นคลิปสั้นๆแล้วก็เป็นเรื่องราวของ ลูกหลานชาวสุรินทร์ที่อยู่ไกลๆที่ไม่ได้มีโอกาสมา กลับมาบ้านในช่วงช่วงปีใหม่นะครับ ถ้า พูดคุยถึงวัดโบราณของสุรินทร์บ้านเรา วัดจำปาก็น่าจะเป็นอีกวัดหนึ่งที่ มีความเก่าแก่ นูนตั้งแต่สมัยปลายรัตนปลายกรุงศรีอยุธยา เมื่อคราวที่เสนาบดีติดตามช้างสำคัญ ในคราวช้างแตกโรง ก่อนที่จะไปจับช้างได้ที่ตะเปียงโชค ได้มาพำนักพักแรมที่นี่ เป็นเวลาห้าวัน นะครับวันนี้ วัดจำปาก็ พัฒนาไปตามยุคตามสมัย แล้วก็เป็นที่ ที่ศึกษา อ่าเป็นวัดอุทยานศึกษาในวัดครับ แล้วก็เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง มี ความเงียบสงบอยู่ในกลางเมือง นะครับผมพยายามที่จะ ให้ทุกท่าน ได้ชม ลองชมเพราะว่าการพัฒนาของ ผู้คนในยุคที่ผ่านมา วัดจำปาสุรินทร์ บ้านผม นะครับ เงียบสงบสะอาดนะพระคุณเจ้าท่านก็ ทำความสะอาด แล้วก็ พัฒนาวัด ได้เป็นอย่าง ดีเลยทีเดียว นะครับโชคดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวย ทุกท่านทุกคนนะครับ